<laughs> ยังชอบเลยวะ
ตาย
ชอบ ยังชอบเลย
ถือขาถือขาคนแรกแท้นี่
ไปเบิ่ง
มาเกมเดียวนะ
ผมเป็นครับผมเป็นฮะผมเป็นฮะผมเป็นฮะผมเป็นครับ โหวตโหวตเลยฮะโหวตเลยฮะผมเป็นครับผมเป็นครับอ้าว
อีเป็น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 เซนเฮาเซนเฮามันแมนแห้งอีเป็นอีเป็น
เขาอยู่กับ
จะมาอยู่ใกล้กูทำไม
ตอนนี้เขาอยู่กับอีฟ
หัวหน้าแบบนั้นเพิ่งแค่เกม
เฮ้ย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 ไผเมากันวะน่ะ
อีฟกัดคอกูสีอีฟ
แตกหนึ่ง
อีจันลาย
แตกหนึ่งกูแตก กูแตก ไอเวนกูต้องมาส่องกล่องก่อน เฮ้ย
ก็ไปขาหมูจิโร่เหีย
เฮ้ย บักนี่มึงบ่เห็นได้จังไงวะ
มันคือลบกล่องคักแท้วะ
เรียบร้อย อ๋อมันปิดไฟอยู่นี่หว่ากูนึกว่า <laughs> บักแต้มเพื่อนห้องเดียวกันเลยเพื่อน หวัดดี
อีฟอีฟมามาตรงนี้เออเออ
หวัดดีเพื่อน
เดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวมึงกูตายดิ
ทำไมห้องนี้เปิดประตูไม่ได้วะ
เฮ้ยมึงชิ้นตอนตาย
อยู่ห้องใด
อยู่ห้องของกล่องดูดาว กล่องดูดาว
แต้มก็ตาย บอยก็ตาย
ตายดิตายห้องเดียวกันกับกูเลยแต้มอ่ะ
กูอยู่ห้องโอทูเมื่อกี้กูอยู่ห้องโอทู
หัวหน้าบ่น่าแม่นเพราะว่าหัวหน้าอยู่ห้องไฟ
กูพึ่งแลนมาก
หรือหัวหน้าโดด
กลัวหัวหน้าแกนมา
มินก็บีบอยู่ใส่เมื่อกี้มินก็บีบอยู่ใส่
เห็ดทางอยู่
แตกหนึ่งกูแตก
ไปทางใส่
แม่เฮ็ดได้อยู่กับอีฟยืนเฝ้าอีฟอยู่
กล่องคักแท้วะ
เรียบร้อย
จังไหนห้องไหน double kill หรือเปล่า
ก็อีหลิวอะแลนก่อนแลนแซงอีหลิวมาเนี่ย
อะไร
double kill กันหรือเปล่านี่อีฟก็ มินนี่ double kill หรือเปล่า
เอ้าใครกดเอาใครกดอ้าวไม่
กู skip
เออคลิปก็ได้
บวชอีฟบวชอีฟบวชอีฟเพื่อเราเส้นเราคนมัน
หืม
เราก็จะคิดนะ
กูเป็นก่อน
ฆาตกรมันเนียนแห้งว่ะฆาตกรมันเนียนแห้งว่ะ
ยัง
อีฟฝึกความตอแหล
บักแต่มึงตาย
แก้แค้นให้ผมด้วยนะแก้แค้นให้ผมด้วย
คือสิมวนเดี๋ยวเพื่อน
คืออยู่
คือสิมวน
เออ
ศพใครวะ
โอ้พีโอ้พีรุดคนหนึ่งว่ะโอ้พีรุดคนหนึ่งว่ะ
เมืองกูแดง
พีพีไปละคนหนึ่งเอากูบอกซะเนี่ย
พีหลุดครับพีหลุดครับพีหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคนหนึ่ง
ผมน้ำหนัก
แล้วอีกคนหนึ่งก็คือคนที่อยู่กับอีหินตอนที่ ไปตาย
เมียนคนที่อยู่กับมินอ่ะ
ตอนไปอยู่ตาย
กับกับหมกแต้มถือขา
เออก็คืออีอี
เขาไม่ได้อยู่กับอีฟตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้อยู่กับอีฟ
แน่ตอนนั้นเขามาอยู่กับอี
กูอยู่ข้างล่าง
กู
ข้างบนหรือเปล่า
บอกเลย
ทาทากูดาวเหรอ
เห็นบ่สีเหลืองเห็นบ่
สีเหลืองเป็น
บอกแล้วเซนโคตรแม่น บวชอีฟบวชอีฟบวชอีฟเวลาเซนเราโคตรแม่น
อี
หาคู่ดาวอะ
กูหนาคือเก่งแท้วะ
ได้ไหม
มันต้องมันต้องย้อนกลับไปเบิ่ง stream วะมันมันถึงหูว่าไผขาวะ แตกหนึ่งกูแตก
โคตรเนียนนะ
เกิดเกินเว้ย
อีบอยนุกี้เว้ย
กูก็เลยบ่ได้เป็น
บักแตมมึงมามึงมา มา
แม่ง เอ อาร์ เอ อาร์ กับกู เออาร์
มาพี่
เอ อาร์ กับกูจักหูบ่หู
มาพี่
กู บอก
มึงไปอยู่ผู้เดียวเดี๋ยวมึงก็ตายอีก
ไม่น่าโหลดก่อนมาได้เหรอ เอ้า ขากูเลี้ยว
หากินข้าวรีดรุ่นนะ
เฮ้ยบักบอยมึงตอบกูแน่กูพิมพ์เม่นนะ
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยตายหน้าห้องไฟเลยอ่ะ
สีดำตายอยู่ห้องใด
จิตใจทำด้วยอะไร
ตายตายหน้าห้องไฟอ่ะ
จิตใจทำด้วยอะไร
ทำจรวดอยู่เด้อ
เออบอยไปหรือเปล่า
แม่งคาเองแล้วก็รีพอร์ตเองไอ้นี่
อีมึงตายอยู่ห้องไฟแม่นบ่
แอมเห็นว่าบอยเป็น
แม่นกูตาย
อีมินน่าสิบ่เป็นเพราะว่าอีมินอยู่ห้องอันนั้นนะ
เฮาอยู่ห้องไฟอ่ะ
แลนเร็วเร็ว
กูว่าบ่บักกูมากับบักบักสีแดงเดี๋ยวกูว่า
บอยเป็นหรือเปล่า
สกีคือกัน
บ่เป็นเฮาเมื่อกี้เฮาซ่อมไฟเลย
เรียนมา ขอโทษขอโทษขอโทษ
ถ้าบักแตมเป็นตานี่กูเสียวไง อย่าง
กูเบื่อ
เอ้า
มากเลยออกซิเจนเนี่ย
เอียงวะ
อีเหี้ย
ไปซ้อมออกซิเจนเนี่ย
กำลังไป
บอยมึงมาวิ่งอะไรตรงนี้มึงไม่น่ารัก
อ๋อ กูวิ่งหนีกูเรียนหนีมาจากทางฝุ่นกับว่า
บอย
อุ้ยลองของลองของ
บอก
ฮะ
ฆาตกรทาง
อุ้ยมึงออกจากห้องบ่ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู
มึงเจอ
บักแตม
เป็นยังไงเกมทำสภาพ
บักแตมมึงมึงหูบ่ว่าเป็นไผ
บอย
เมื่อกี้อยู่ เมื่อกี้อยู่กับสีน้ำเงิน
เฮาอยู่กับสีแดงเฮาอยู่กับสีแดง
กูแลนขึ้นมาจากข้างล่างก็บอกบอยอ่ะ
เออ
เอ้ยสองคนนี้น่าสงสัยมินิมินิมินิกับมินิกับบอยหลักฐานยื่นกับยื่นอยู่น้ำกันอยู่หน้าว่ะ
บ่ได้ออกดอก
บอยกันเห็นเห็นนี่วะ
บ่ได้ออกบ่ได้ออกเพราะว่ามันเสมอ
บอก โอ้ยกูได้ไงวะ
อยู่น้ำกันอยู่อ่ะ
กูสิตามจองล้างจองผลาญมึง กูเครียดแฮง
เครียด ไอหัวล้อ
เอาแกแกนกูด้วยนั่น
บอยบอยไปเฮ็ดออกซิเจนข้างนี้เนี่ยบอย
อืม
โอเคกูตายเว้ย
กูว่าแล
บักมินิก็บักบอยเป็ด
้วกูว่าแล้ว
เย้วะ
กูเลยเพื่อนเอา
กูสิแลนนำบักแต้มเลยเอาตาเหนียว
เอากูก็สิเรียนนำมึงคือกันนะเพื่อนเอากูให้มึงตายแล้ว
บอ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 
แบบ เออบ่แลนนำกับบ่แลนแม่ง
เอากูให้มึงขาเลยเพื่อนเนี่ยเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาโอ้ยสิแลนนำแต้มมาแต้มเวสุใจหลายเลยเว้ย
สีขาว
เออกูเรียนนำมึงแต่ละ
แต่ละบักแต้ม
โอเค เฮ็ด quest
โอ้ยยี่กับมินิยี่ยี่กับผู้บ่าวคอนนี่ยี่กับผู้บ่าว
เอ้ยเฮ้ยสีขาวมานี่นะสีขาวเข้ามาอันนี้นะมามายืนยันให้แน่เว้ยเอาหาย
เอาขากูซะเพื่อน
มีไผอยู่ใกล้ๆเมดเบย์บ่
ไก่ยังมาไก่ยังมาไก่
บ่อยากให้อยู่ใกล้ญ้อนเป็นผีบ่น้อ
เออลง
กูอยู่ใกล้กูอยู่ใกล้ห้องอาบน้ำเลย
มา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  กูว่ามึงว่ะ
ก็แตกยังไงอีก
อ่าโอเคโอเคโอเค
แล้วมึงก็ฆ่ากูเห็นบ่
ไอ้สอมเฮา
บัว
กูอยากครับ
แล้วกูตายบักน็อตเด้อ
บ่ได้ขายอยู่กูบ่ได้กูบ่ได้เป็นว่า
<coughs>
ไปนำไปนำ
ไม่ครับบอยบอยมาพี่
ยิงไก่ยังมาห่วย
ก็ยังว่าไปนำห่วย
กูมี ทากหลุดบัตรอีกอันหนึ่ง
ลิ้วกูสิไปฟ้องอีเหมยว่ามึง
ให้กูก่อนให้กูก่อน
เอาผัวอีเหมย
อ่ามึงเห็นหยัง
บ่กูสิโตนมันที่มันตายไง
กูสิไปเบิ่ง อีนี่เอาผัวหมู่บ่
ให้ ให้แต้มเล่นบ้างขอร้องล่ะให้แต้มเล่นบ้าง
กูสิโตนที่มันตายไงมึงก็เลยสิไปนำมัน
เอาเอายื่นสอบเลยเอายื่นสอบเลย
แล้วบ่
อืม
เอาไปไปบึกแต้มไปแล้วไปแล้ว
อีริวมาแม่
ไปเลยอย่าเพิ่งกูเฮ็ดเวทก่อน
ระวังลื่นฮะระวังลื่น
ละ
แต้มเฮ็ดแล้วหรอบ่ เฮ็ดแล้วหรอบ่เพื่อน
ยังอยู่
เออมึงภาพเฮ็
เขาก็ได้
แล้วแหละ
ดเหนียว
เรียนเดียวปุ๊บสามข้อกูเท่นี่
กูเนี่ยพากูไปหอโอทูเนี่ย
เฮ้ยเป็นเป็นคนดีว่ะเป็นคนดีว่ะเฮ้ยทาขึ้นว่ะ
พี่ฟ้าบึกแต้มไปเฮ็ดก่อนเอาเอาเบิ่ง
โอทูเหรอของกูมีเว็บพอนอันหนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยมา
ไม่เห็นต้นหรอบ่อยากเห็น
แล้วเราบอกบัดนี้ แล้วอะไรยัง
แล้ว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 
แล้วแล้วกูเปต้องไปบัดนี้ ไปไสก็ไปมึงบาน
บอย
ฮะ
กูอยากนั่นถึง double kill ว่ะ
<laughs> double kill เลยเหรอวะ
มันอาจจะมีแบบคนแขนส่วนตัวนะว่า double kill เฮาไว้
เออ
เฮาเคย double kill มัน
ไปแต่ไป
เอ้ยเอาไว้เฮ็ดแล้วก็สิเอา
แล้ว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  เหลือดาวน์โหลด Data อยู่ไสวะเอ้ยของกูอยู่ซีโอของกูอยู่ โอ ทู คือกันวะของมึงอยู่ไส
ไปนำ
เรียนนำกันอ่อนตอนนะ
เอ้ย ผีบ่ขาคนเลยวะ
มันเฮ็ดเฟซแล้วเด้เรียนนำกันเนี่ย
แม่งมีแต่คนสิเครียด
กว่ากว่า อ่ะของมึงอยู่ไสบัดเนี่ย
แต่กูพวกกูกำลังรักษาชีวิตมึงเดะนี่ชิบหายละ
เควสมึงอยู่ไส
ไปไปเฮ็ดอันนี้ก่อนกูแล้วแล้ว
อ๋อ
กดดีทางนี้
บอยมาฟังพี่ไป
แค่นี้ก็มาเห็ด
กูเห็นสีขาวไปฝั่งซ้ายเมื่อกี้
กดอีกข้างนี้กดอีกข้าง
พากูไปนี่ดิคอมมูพาพาไปคอมมูหน่อยปะ
เว้ย
โอ้ยเสียวว่ะ
เอ้ย Wi-Fi แม่ง Wi-Fi มันมันมันเฮ็ดจั่งใดวะ
อันนี้เฮ็ดยากว่ะ สูอย่าฆ่ากู ฉิบหายแล้ว รู้แล้วว่าไผเป็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนลงทอสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองเมื่อกี้ลงทอ
สีเหลือง ไอ้สีเหลือง
สีเหลือง
มิน
สีเหลืองลงทอเมื่อกี้
สีเหลืองลงคอสีเหลืองลงคอ
กูว่าอย่าฆ่ากู
สีเหลืองสีเหลือง <laughs> เห็นสีเหลืองเฮ็ดพักแล้วเห็นบ่ดีโหวตโหวตโหวตครับโหวตครับ
เอามัน เฮ็ด
บักบอยมึง การข้อมึงกับ
<laughs> โอ้ขอร้องอย่าแค้นส่วนตัวครับผมผมเห็นจริงๆฮะ
อีมิ้นเอ้ยมึงก็บ่เนียนเนาะ
บอย
แล้วแล้ว เอ้ยบักแต้มหายวะเอ้ยมึงอยู่ไสเออ
ไปสอมไฟไปสอมไฟมาสอมไฟนะ
เออ
ไปไป
ซ่อม
กำลังไป
สองไฟสองไฟ
แล้ว
กัดคอมเลยกัดคอมเลย
ตีอีกผู้หนึ่งเอาเหรียญอย่างเอาบอนูชีกับ
กัดคอกัดคอกัดคอกัดกัดกัด
อีเป้าบอนูชีกับอีเป้า
กูอยู่กับบักแต้มเอา
กัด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 
อุ้ยอย่า
กูอยู่กับบักแต้มเอา
กัดดีโอ้ย
อย่า
เออกูอยู่ต้องแต่เอา
กัดดีกัดกัดเลยกัดเลยกัด
เดี๋ยวเธอไปอีกคนหนึ่งนะเนาะ
กลัวกลัว
กัดกัด
กลัวบ่อีบกับนุชวะบ่อีบกับนุชวะ
ไปบ่
กูอุตส่าห์ยืน
บักบอยบอยโง่แห้ง
เอ้า
บ่
กูอุตส่าห์ยืน
แกน
กัดมากกัดมาก
บ่บอยสแกนกูเป็นพยานได้
น่า
ไผเป็น
เรียบร้อย
อีบ อีบเป็น
กูกูอุตส่าห์ยืนข้างมึงแล้วนะ